ไปเลยนะคะ อ่ะพร้อมค่ะอ่ะพี่กายเริ่มเลยค่ะ
อ่ารู้สึกไงบ้างครับวันนี้ผู้ชนะ
รู้สึกตื้นตันใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่านานาเองก็ประกวดนางงามมาหลายปีค่ะ และเวทีแรกที่หนูได้ขึ้นประกวดก็คือ Miss Teen ถิ่นไทยงามเมื่อ สิบ ปีที่แล้วพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นการได้มากลับมายืนอยู่บนเวทีนางสาวถิ่นไทยงาม
อ่า
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ และมันเกินกว่าที่ฝันจริงๆค่ะ ที่ได้ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้ค่ะ
วินาทีที่เขาประกาศชื่อเราตอนนั้นมันยังไงบ้างคะเห็นว่าทรุดลงไปกับพื้นเลย
หนูรู้สึกว่าในหัวหนูมันโล่งไปหมดเลย แล้วก็ขนลุกไปถึง <chuckles> คือหัวจริงๆ แล้วก็เกือบจะเป็นลมแล้วค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าตื้นตันใจยังบอกไม่ถูก <chuckles> จนต้องทรุดลงไปเลย
แล้วแล้ววินาทีที่จับกับบุญอะไรเงี้ยค่ะ เรามีแวบหนึ่งไหมว่าฉันแน่ๆฉันแน่ๆอะไร
หนูคิดคำหนึ่งในหัวนั้นก็คือไม่มีเหตุผลที่จ้องมองอนาคตด้วยความสิ้นหวังค่ะ หนูท่องคำนี้ตลอด แล้วมันก็เป็นชื่อหนูจริงๆค่ะ
อืมแล้วตอนจับมือได้มีการอะไรคุยกับบุตรไหมคะว่ายังไงบ้าง
<chuckles> ยังไม่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าหลับตา <chuckles> แต่ก็แบบเอ๊ะหนูก็แบบว่าทำอะไรกัน
เออ
<chuckles> แต่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่จับมือกับน้องบุตรด้วยค่ะ
อา ใช่
แล้วทั้งสองคนคือตอบคำถามดีมากๆ ก็ไม่มีแค่นั้นจะเป็นใครก็ได้ค่ะ ก็
วินาทีขอย้อนกลับไปในรอบ top ห้าดีกว่าในรอบตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราตอบคำถามคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นใจเราคิดว่ายังไงบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใจหนูคือทุกครั้งที่เขาถามคำถามเพื่อนๆนะคะหนูก็จะคิดไปด้วยว่าถ้าเป็นเราเราจะตอบอะไรดีแล้วก็เป็นเหมือนกับการทวนตัวเองอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถามหนูอะหนูก็รู้สึกว่าหนูกำลังมีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวแล้ววันนี้แปลกมากๆเลยค่ะที่หนูไม่มีความตื่นเต้นเลยสักนิดแต่ว่าทุกอย่างมันไหลออกมาแล้วเหมือนกับว่าประสบการณ์สิบปีที่เราสั่งสมมาได้ทำให้มันสำเร็จภายในวันนี้ค่ะ
ตอนนี้คิดว่าตัวเองยังฝันอยู่ไหม
คิดค่ะ <chuckles>
เนาะมันเป็นความฝันเนาะเพราะว่าไม่อย่างเมื่อกี้ที่บอกกี่ปีนะคะสี่
ใช่ค่ะ สิบปีค่ะบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
คิดว่าเป็นพรหมลิขิตนะเพราะว่าเวทีแรกที่เราเดินประกวดนางงามก็เป็น
ใช่ค่ะก็คือเวทีนี้เหมือนกัน
ที่ ถิ่นไทยงามแล้วมามงที่นี่อีก
ใช่ค่ะ
อยากบอกอะไรกับเวทีถิ่นไทยงามไหม
ก็อยากบอกว่าเวทีนี้ตัดสินดีมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้ ขอบคุณพี่สตาฟทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่ enjoy กับหนูมาตลอดหลายวันนี้ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะมาบุญกันบ้างรองหนึ่งยังไงบ้างคะวันนี้
เออ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ตอนที่แบบว่าประกาศ ห้า คนเนาะ แล้วก็ได้เห็นว่าพอเราประ เอ่อ พอเราได้ตอบคำถามไปแล้วเนี่ย เราก็ฟังเพื่อน ๆ ว่าเพื่อน ๆ ตอบอะไรบ้าง แล้วก็เห็นว่าทุกคนตอบดีหมดเลยค่ะ พอ พอแบบนั้นหนูก็เลยถามเพื่อน ๆ ว่า "หนูตอบแย่มากไหม?" เพราะว่าหนูก็กลัวโดนดุ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หนูก็รู้สึกว่าวันเนี้ย ห้า คนน่ะใครก็ได้ เพราะว่าเพื่อน พี่ แล้วก็น้อง ๆ กันทั้งนั้นเลยนะคะ เราสนิทกันมากในกองนะคะ friendly กันสุด
ใช่
ๆ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกประทับใจมาก ๆที่ได้เป็น
อืม
หนึ่ง ในเวทีที่ อ่า มีชื่อเสียง แล้วก็ได้มายืนอยู่ถึงรอง หนึ่ง ค่ะ
ค่ะอย่างบุตรเนี้ยเราเป็นตัวเต็งเหมือนกันวินาทีเราจับมือตอนนั้นเราคิดยังไงบ้างครับบุตร
จ้ะ วินาทีที่จับมือก็คิดเหมือนกันว่าขอให้เป็นชื่อตัวเอง เพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันที่เราเก็บตัวเนาะ เราทำทุกวันเต็มที่ แล้วก็ด้วยสิ่งที่เรา อ่า มุ่งมั่นตั้งใจเนาะ เราก็เลยอยากที่จะแบบเป็นที่หนึ่งในวันนี้ แต่ในหัวหนูก็แบบว่าใครก็ได้ ใครก็ได้ เพราะว่าหนูก็สนิทกับพี่นาน่าเหมือนกัน ก็คุยกันตลอดอยู่ในกองแล้วแบบคุยกันทุกเรื่องแบบว่าพี่นาน่าเป็นยังไงบ้าง ทำอะไรนู่นนี่นั่นค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออสองคนนี้ใครก็ได้ แต่ในใจก็ยังอยากให้เป็นเราอยู่ค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้
แต่
happy เนาะ
ก็ happy มากค่ะ happy แต่ก็แอบร้องไห้นิดนึง เพราะรู้สึกว่าแบบจริงๆจะร้องไห้ตั้งแต่เข้าสองคนสุดท้ายแล้วตอนจับมือแล้ว
เออเออเออ
พอแบบว่าประกาศผลมา มันก็เหมือนกับว่าจริงๆเราก็ตั้งใจ แต่พอเราไม่ไปถึงหวังเราก็แอบผิดหวังนิดหน่อย แต่รู้สึกว่า เอ้ย เราก็มาถึงจุดนี้ได้ เราก็แบบ เออสุดๆแล้วนี่หว่า
เออ
อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ แบบ ก็ไม่ได้เสียใจเลยค่ะ ที่แบบว่ามาจนถึงวันนี้ แล้วก็รู้สึกว่า เออ ประทับใจในตัวเองมาก แล้วก็ประทับใจในเพื่อนทุกๆคนมากเลยใช่ค่ะ
ค่ะ อ่ามาลองสัมภาษณ์วันนี้ค่ะยังไงบ้างคะกับตำแหน่งที่ได้วันนี้
อ๋อโนนี่ก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะเวทีนางสาวถิ่นไทยงามเป็นเวทีใหญ่เวทีแรกของโนนี่เลยก็เราเก็บตัวกันห้าวันเนาะ
อืม
ค่ะ
แล้วโนนี่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนแล้วก็เราก็สนุกสนานกันนะเราก็สนิทกันเร็วมากๆเลยทั้งๆที่เป็นห้าวันนะคะก็โนนี่รู้สึกว่าครั้งเนี้ยเป็นประสบการณ์ที่สำคัญในเส้นทางนางงามของโนนี่นะคะแล้วก็โนนี่ก็จะไม่ไม่หยุดต่อไปก็จะก็จะ
ค่ะ
เดินเดินเส้นทางนางงามต่อไปนะคะ แต่ก็เราก็มีความคาดหวังเหมือนเหมือนน้องบุตรเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโนเนี่ยคิดว่าใครก็ได้ค่ะ
เออใช่
ใครก็ได้ทั้งห้าคนตอบดีกันหมดเลย แล้วก็สวยกันทุกคนเลยนะคะ
ถือว่าถือว่าเวทีนี้เป็น first time ของเราเลยเป็นเวทีใหญ่
ค่ะ
ก็ยังจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็โนนี่ก็อยากขอฝากโนนี่ไว้นะคะ แล้วก็สนับสนุนโนนี่กันเยอะๆนะคะ โนนี่ก็เป็นหน้าใหม่ของวงการนี้เลยแล้วก็คิดว่าเราเราคือวงการนางงาม
เออ อืม
มีความเหนื่อยนะคะแต่ก็สนุกด้วย
เออ ใช
ใช
่
เพราะฉะนั้นโนนี่ก็ท้อค่ะตอนแรก
่
เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้เลย แต่ว่าโนนี่คิดว่าเราเราชื่นชอบตรงนี้เราก็จะเดินต่อไปค่ะ
สู้เนาะ fighting เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะเอามาจุกจิกบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างตัวเต็งด้วยมีรองหนึ่งอยู่ในมือการันตีด้วยแล้วมาลดทูนางสาวถิ่นไทยงามด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะจุกจิก
เก่งมาก ตัวเต็งเลยอ่ะ ว้าย ค่ะ ก็จริงๆอ่ะสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่ามันเป็นคนละ feeling เนาะหนูบอกทุกคนเสมอว่าทุกเวทีมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมด
อืม
ลองหนึ่งเวทีนั้นจะมาตุ๊บที่นี่ก็ได้ค่ะก็ไม่ผิดอะไรไม่ต้องกลัวว่าแบบเออเราเคยเป็นใครมาก่อนทุกครั้งเราเริ่มใหม่ในทุกๆเวทีน้องๆเดินสายกันมาเป็นร้อยเวทีถ้าเกิดต้องมานั่งคิดแบบนี้ทุกเวทีมันก็เหนื่อยถูกไหมดังนั้นนะคะจีก็เลยรู้สึกว่ามันก็กดดันเนาะคนก็มีความคาดหวังกับเราประมาณนึงแต่ว่าจีว่ามันเต็มที่มากๆแล้วแล้วก็เป็นการส่งท้ายชีวิตนางงามที่ดีค่ะเจ็ดปีที่ไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วกลับมายืนอยู่บนนี้อีกครั้งหนึ่งไม่ได้เพื่อแค่ตัวเองแต่ว่าน้องๆอีกยี่สิบกว่าคนวันนี้ค่ะหลายๆคนน้องมีความฝันมีความหวังเพิ่มมากขึ้นได้ช่วยเหลือเขามากขึ้นแล้วได้มารวมทีม
เออ อืม
ตัวแม่ทั้งนั้นนะ ที่ยืนตรงนี้
เออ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 
ได้มารวมทีมกับเขาตรงนี้ดีใจมากแล้วค่ะก็จริงๆไม่อยากให้คิดมากว่าแบบเออเคยเป็นรองหนึ่งรองสองรองสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราเริ่มใหม่ไปด้วยกันแล้วก็ทุกเวทีศักดิ์สิทธิ์เท่ากันศักดิ์ศรีเท่ากันค่ะภูมิใจมากๆที่ได้เป็นทีมของถิ่นไทยงามค่ะ
อย่าบอกว่าจุกจิกจะแขวนรองเท้าแล้วและนี่คือเวทีสุดท้าย
อืม ในในใจคิดว่าอย่างนั้นค่ะก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะปิดจบเวทีใหญ่ที่นี่เลยค่ะ
ด้วยตำนานเจ็ดปี
ด้วยตำนานเจ็ดปีค่ะเจ็ดปีประกวดค่ะ
ถือว่ามันมันมันอิ่มตัวหรอจริงหรือว่ายังไง
อืม หนูมีบริบทใหม่ๆค่ะจิ๊กมีบริบทใหม่ๆที่เราก็เติบโตเนาะเหมือนพี่ๆเองวันนี้ตามหาความฝันวัยหนึ่งที่เราโตขึ้นเราก็อยากจะออกไปทำอย่างอื่น เราไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบเราจะวิ่งตามหาความฝันเหมือนน้องๆและเราถึงเวลาที่ต้องเปิดโอกาสให้หน้าใหม่ๆเขาขึ้นมามีตัวตนแล้ว
อืม
เราก็ไปเติบโตในเส้นทางของเราค่ะก็แต่หนูก็ยัง support น้องๆทุกคนเสมอเหมือนเดิมรักในเส้นทางนี้เหมือนเดิมอนาคตอาจจะเห็นหนูนั่ง recap นางงามก็ได้
เอ๊ะ เป็นกรรมการก็ได้เนาะ
ใช่ไหมเรียกหนูมาเป็นกรรมการได้นะคะ
เออ เออ
อาจจะเห็นหนูใน way นั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ๆสื่อมวลชนเองหรือว่าใครก็ตามที่อยากเจอยังเจอกันได้ยังพูดคุยยังทักทายกันได้หนูไม่ใช่นางงามแต่หนูยังเป็นจุกจิกของทุกคนเสมอค่ะ
อ่าอ่าในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันครั้งสุดท้ายแล้วอยากให้อวยพรน้องๆหน่อย
ค่ะ อุ๊ย
ในเส้นทางวงการนางงาม
อุ๊ย อุ๊ยอวยพรเลยเหรอ
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ารับพรนะเด็กๆค่ะก็ในฐานะรุ่นพี่แล้วกันเนาะอวยพรทั้งคนมงคนรองแล้วก็อวยพรไปถึงน้องๆทุกคนที่อยู่กับเราวันนี้ค่ะก็ เราเดินไปเรื่อยๆอย่ายึดติดว่าเราจะอยู่สูงอยู่ต่ำตำแหน่งไหนเราทุกคนแพ้ได้ชนะได้แต่เส้นทางนางงามยากแต่คุ้มค่าให้ชีวิตที่ดีกับเราแล้วก็ให้คนที่รักเรามากมายขนาดนี้เลย สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
จะร้องไห้อีกรอบละ
มาลายกะมาลายกา
อุ้ย
ค่ะ
เออยังไงบ้างชื่อนี้ติดโผเลย ยังไงบ้างครับกับประกวดครั้งนี้ค่ะมาลัย
<laughs> ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนมีศักยภาพมากๆ แล้วก็เราทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำกิจกรรมในแต่ละวัน รวมถึงพี่ๆสตาฟนะคะ ดูแลเราดีมากๆ กองเลี้ยงดีมากเลยค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ทุกคนนะคะมีศักยภาพกันหมดเลย แล้วก็ตั้งใจมากๆ เรามาไกลได้ขนาดนี้ก็รู้สึกตื้นตัน แล้วก็ยินดีที่จะเป็นเอ่อทีมของทีมไทย
เดิน
ค่ะ
เราช่วยพี่ๆน้องๆทุกคนเลยบนเวที
ค่ะ
อยากให้เราโมเมนต์ให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ด้วยความที่หนูชอบแบบว่าช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะสอนให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ แบบ step เล็กๆน้อยๆที่เราได้มาจากคุณครูที่เขาเคยสอนเราหรือว่าเพื่อนๆ แอล จี บี ที คิว ที่เคยสอนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นวิชาที่เราอยากจะให้เขาแบบเออเล็ก trick เล็กๆน้อยๆอาจจะช่วยเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่โอเค เรามาถึงขั้นที่แบบโอเคสอนคนได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
เคค่ะอ่ะปิดจบที่นานะนะคะฝากหน่อยค่ะนางสาวถิ่นไทยงามสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ
หกสิบแปด
<chuckles> เอ้ยหกสิบแปดค่ะ
แปด
ค่ะก็อยากจะขอแบบขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ
ไปไป
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามพวกเราทั้งในบริบทของการเป็นนางงามและบริบทอื่นๆของชีวิตค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังไล่ตามความฝันว่าไม่ว่าความฝันของคุณจะต้องใช้เวลาหนึ่งปีห้าปีหรือเป็นสิบ สิบปี ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้และถอดใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้ปิดท้ายพูดชื่อตัวเองแล้วก็ตำแหน่ง
ได้ค่ะ ก็ยังไงกันแล้วก็ขอฝากนานะนาตาลีสุกิอุระนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ในใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะถ่ายภาพกับ insert นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ